นีล บรอมแคมป์ผู้กำกับหนุ่มไฟแรงที่เคยผ่านผลงานภาพยนตร์เรื่องดังอย่าง District 9 และ Elysium มาแล้ว ซึ่งเขาได้ชื่อว่าเป็นผู้กำกับที่มีแนวคิดที่แตกต่าง มีความสามารถด้านงานเทคนิคพิเศษ เพราะก่อนหน้าที่เขาจะมาเป็นผู้กำกับ เขาเป็นผู้ดูแลงานด้านเทคนิคพิเศษมาก่อน นอกจากนี้แล้ว ด้วยความที่เขาเป็นคนแอฟริกาใต้ ในภาพยนตร์ของเขา จึงมีการแฝงแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องชนชั้น และความเหลื่อมล้ำทางสังคมเอาไว้เสมอ โดยครั้งนี้เขาก็มารับหน้าที่กำกับและเขียนบทให้กับ Chappie
He looks pissed.
Wasn't our fault.
Come on. Open the back. Right! Right! Am I winning you a bullet? Hit the explosives!
They detonated some kind of explosive. We can't get a clear shot. Touching down.
Moving out.
Yes.
Drop your weapons.
Sure.
เดฟ พาเทล ดาราหนุ่มเชื้อสายอินเดียอังกฤษ ผู้เคยผ่านผลงานภาพยนตร์ดังอย่าง Slumdog Millionaire และ The Last Airbender มารับบทเป็นดีออน โปรแกรมเมอร์หนุ่ม ผู้ออกแบบและโปรแกรมหุ่นยนต์ตำรวจ ผู้ที่เชื่อมั่นว่าโลกจะดีกว่านี้ ถ้าสามารถใช้หุ่นยนต์ในทางที่ถูกต้อง
What interests me is a machine that can think and feel.
และจากเหตุบางอย่างทำให้เขาต้องโปรแกรมหุ่นยนต์ตัวหนึ่งขึ้น ให้แตกต่างจากหุ่นตำรวจทั่วไป ชื่อของมันคือ Chappie
That's it. Come. Come.
Come here, little buddy.
That's a watch. That's a watch.
Watch.
Your name, Chappie.
Chappie.
มันกลายเป็นหุ่นยนต์ที่มีความรู้สึกนึกคิด มีความเป็นมนุษย์อยู่ในตัวของมัน Chappie เรียนรู้จากทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวมัน และเรียนรู้จากกลุ่มคนร้ายที่เป็นที่หมายหัวของทางการด้วย
Chappie, if you want to be in the gang, you have to be cool like Daddy. Look how Daddy walks. Look how cool he is. You need to keep a gangster, Chappie.
Need to keep a gangster.
Yeah, you need to be cool.
Don't laugh, I'm being cool.
Oh, it's cool. Even when you pull a gun, you have to be cool like this. Boom! You try.
No, I can't shoot people.
What?
I can't shoot them, they didn't do anything to me.
How are you going to do the heist with us if you don't shoot people?
I can't do a heist. A heist is a crime. I promised.
Yeah, it's okay. Hey, let's worry about that later, okay? I got this, all right? You. If somebody really disrespects you, you can deal with them without using a gun.
What is it, Daddy?
Real gangsters use this.
Devilish gang signs in the air, stop giving it up. You don't need on me.
I got it.
Cause I'm a mean dope fiend. I'm
No.
ฮิวจ์ แจ็คแมน ดาราหนุ่มชื่อดัง เจ้าของบทบาทวูล์ฟเวอรีนสุดยอดซูเปอร์ฮีโร่จาก X-Men มารับบทเป็นวินเซนต์มัวร์เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลด้านการผลิตหุ่นยนต์เพื่อการทหาร เขาคือผู้ที่ไม่ยอมรับในปัญญาประดิษฐ์ หรือหุ่นยนต์ที่สามารถคิดได้รู้สึกเป็น เขาจึงต้องการที่จะทำลายมัน
All right, got him. 300 meters up ahead. Approach slowly. Stop at a safe distance. All right, boys. The target appears to be a police droid, but I can assure you it is not. Now, don't be intimidated. But he's as smart as a dunny rat, so full aggression, okay? Copy that. Copy that. Oi!
นอกจากนี้แล้ว Chappie ยังได้ดาราชื่อดังอย่างซิกอร์นีย์ วีเวอร์จากเอเลี่ยนทุกภาคและอวตารมาร่วมนำแสดงกับบทบาทของผู้บริหารที่พยายามจะเปลี่ยนโลกด้วยความรุนแรง
Matt, listen, this is the work of Dion. It's the work of some filthy rogue program that he's been writing, and last night he brought a droid in here, and it was sentient. And have you seen this? Do you know about this?
I told him no.
Okay, that's a lot worse than just failing to work. So let's use this situation to make a certain other robot shine.
Do it. Destroy that robot.
Thank you, ma'am.
Burn it to ash.
ใน Chappie เรื่องราวเกิดขึ้นในโลกอนาคตอันไม่ไกลนี้ ดังนั้นฉากสถานที่ต่างๆ ที่เราได้เห็นจะเป็นเหมือนโลกปัจจุบันนี้ ที่กำลังเสื่อมถอยเต็มไปด้วยแก๊งต่างๆ ที่ใช้ความรุนแรง เพื่ออยู่รอดจากสังคมที่โหดร้าย ทีมงาน production design จากภาพยนตร์ดังอย่าง The Matrix และ Transformers มาทำหน้าที่ดูแลด้านการสร้างฉากอันตื่นตา ร่วมด้วยทีมงานเทคนิคพิเศษด้านภาพ จากภาพยนตร์ดังอย่าง Spider-Man และ Elysium มาดูแลสร้างสรรค์หุ่นยนต์อย่าง Chappie ขึ้น โดยงานนี้ชาลโต้คอปลีดาราหนุ่มคู่บุญของผู้กำกับนีลจากภาพยนตร์ District 9 และ Elysium ก็มาร่วมงานในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย โดยเป็นผู้ให้เสียงและบุคลิกของตัวละคร Chappie สุดท้ายแล้ว Chappie จะกลายเป็นหุ่นยนต์ของกลุ่มอาชญากรร้าย หรือจะกลายเป็นผู้พิทักษ์ที่จะมาคุ้มครองมนุษยชาติ เขาจะถูกชักจูงไปทางไหน นั่นคือคำตอบที่คุณต้องไปค้นหาด้วยตัวเองมหึมาภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟจากผู้สร้าง X-Men First Class และ Elysium เขาคือจักรกลผู้พิทักษ์หรือผู้ทำลายล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ Chappie จักรกลเปลี่ยนโลก 4 มีนาคม ในโรงภาพยนตร์และ IMAX